One two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
29 สิงหาคม 2568 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตบวก 2.06 อยู่ที่ 1250.09 ครับวันนี้ก็ Thailand Focus หนุนรอลุ้นผลคดีคลิปเสียงนายก แล้วก็พรุ่งนี้ปลดล็อกการเมืองนะครับ ก็รอผลต่อไปนะครับ มูลค่าการซื้อขายเลลังเลครับ 35,000 ล้านบาท โฟกัสให้แนวรับแนวต้านของเซตไว้ที่ แนวรับนะครับ 1240 แนวต้าน 1270 ครับที่เดิมนะครับแบบนี้ บทวิเคราะห์จาก Infocus ครับตัวที่ 1 ยง
ราคา 75 สตางค์บวก 5 สตางค์ค่ะ
ค่อนข้างซิ่งนะครับยงครับ แนวรับจะเป็น 69 สตางค์ครับต้านจะเป็น 77 สตางค์ต้านแรกนะครับต้านถัดไปจะเป็น 83 สตางค์ครับแล้วก็มีแบงเกอร์เข้าวันที่ 20 สิงหาครับสำหรับ ยง time frame 15 นาที ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ ค่อนข้างซิ่งนะครับดันตัวแล้วถอดไส้
เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
เปิดที่ 70 สตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่ 87 ลงมาปิดที่ 75 สตางค์ EMA 89 ของเขาจะเป็น 78 สตางค์ครับต้านสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อ EMA 200 จะเป็น 97 สตางค์ครับ RSI 59.68 วอลลุ่มซื้อเข้า 15 ล้านขายออก 14 ล้าน ATC 8 แสนครับ
70 สตางค์แนวต้าน 80 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 87 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ BKA
BKA ราคา 1 บาท 51 สตางค์บวก 10 สตางค์ค่ะ
BKA มีแบงก์เกอร์เข้า 19 สิงหาแล้วก็ 27 สิงหาครับก็คือเมื่อวันก่อนแนวรับจะเป็น ค่อนข้างซิ่งนะสำหรับ BKA ครับ แนวรับจะเป็น1.40 บาทครับต้านจะเป็น1.55 บาทครับถ้าเบรกได้จะเป็น1.66 บาท Time Frame 15 ปิดสวยครับสำหรับ BKA ครับ
BKA เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
ก็คือ 2 ตัวเนี่ยทั้งยงทั้ง BKA ใช่ไหม เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้างปะ อีฟินครับสาย EMA ครับเปิดที่ 1.41 บาทขึ้นไปสูงสุดที่ปิดโดดที่ 1.51 บาท ครับ ไม่มี EMA นะครับ RSI 46.47 ครับวอลลุ่มซื้อเข้า 8 ล้านขายออก 7 ล้าน ATC 1 ล้านครับ
แนวรับ 1 บาท 41 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 63 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 73 สตางค์ค่ะ
ทรงกราฟยกหางนะครับใน Time Frame Day ก็เลยดูน่าสนใจครับ ตัวต่อไป BCPG
BCPG ราคา 8 บาท 50 สตางค์บวก 20 สตางค์ค่ะ
จบ ใช้ แนวรับจะเป็น8 บาท8 บาท 5 สตางค์ครับ5 สตางค์หรือ10 สตางค์8 บาท 5 สตางค์ครับแนวรับ ต้านก็จะเป็นจุดนี้ครับต้านเป็น9 บาท8 บาท 85ครับต้านต่อไปจะเป็น9 บาท time frame 15 นาที ไม่สวยเท่าไหร่นะเสียพักเหมือนกันนะครับสำหรับ BCPG
เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
เดี๋ยว overbought นะครับ overbought ใช่ไหม ครับ เปิดที่8บาท 35ครับขึ้นไปสูงสุดที่8บาท 60แล้วก็ปิดที่8บาท 50 สตางค์ครับ EMA 89 จะเป็น6บาท9 6บาทเป็น EMA 200เนาะตามถัดไป6บาท 64 สตางค์ครับ RSI overbought เรียบร้อยครับ 70.14 ครับรอจังหวะพักนะครับ volume ซื้อเข้า5ล้านขายออก4ล้าน ATC 700,000ครับ
แนวรับ 8 บาท 30 สตางค์ แนวต้านเป็น All Time High เปิด ceiling ใหม่ไปที่ 8 บาท 95 สตางค์ค่ะ
ตัวสุดท้าย
BED มีข่าวด้วย
อ๋อเหรอBCPG ครับ มีข่าวปันผล10 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ XD วันที่10 กันยายนครับ อันนี้ข่าวจาก อะไรอ่ะ เขาอ่านว่าอะไรไม่รู้อ่ะพอมันจำไม่ได้ RYT9 เราพูดแบบนี้ โอเคครับตัวต่อไปครับ Big Warrant 3
ราคา 6 สตางค์ 61 สตางค์ค่ะ
ตัวอายุด้วยนะหนู แนวรับจะเป็น4 สตางค์ครับต้านก็จะเป็น8 สตางค์ครับ ดูง่ายๆครับถ้าเบรก8 สตางค์ได้นี่น่าสนใจ ครับทรงกราฟจะเป็นแบบนี้ครับ เล่นได้2 สตางค์ ต้านถัดไปจะเป็น10 สตางค์ครับ สำหรับ Big Warrant 3ครับ
วีวอลเลน3เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้าง หมดอายุวันที่ 6 พฤษภาคม ปี 2026 ค่ะ
นี่สิปีหน้า
ปีหน้า
มีสัญญาณเท่านั้นนะครับสำหรับ Big
อีฟิน อีฟิน
Warrant 3เดี๋ยวไป เป็นเบลอนะทำงานเยอะ ครับ ฟินดูน่าสนใจ วอลลุ่มเขาเก็บนะ หรือว่าไม่เยอะเพราะเขาเป็นหุ้นสตางค์เนาะ เปิดที่5 สตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่6 สตางค์ sideway สะสมอยู่ตรงนี้นะครับ EMA 89 ที่เขาเบรกไปแล้วก็คือ4 สตางค์ EMA 200 ก็4 สตางค์เหมือนกัน ก็เลยดูลุ้นกลับนะครับ RSI 61.81 ครับ volume ซื้อเข้า5 ล้านขายออก 700,000 ATC 100,000 ครับ
แนวรับ แนวต้าน 8 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 9 สตางค์ค่ะ
ครับหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวันศุกร์ สวัสดีครับ ต้องไปใส่สีแดง